สวัสดีครับ ก็มาดูแบต ลูกนี้นะครับ ตัวนี้เป็นแบตของ FB เป็นแบตประเภทขั้วจม ชื่อรุ่นของเขาก็คือ S เจ็ดสิบห้า LN3 DIN เจ็ดสิบห้า อันนี้เป็นแบตประเภท MF นะครับ มีสติกเกอร์ปิดที่รูเติมนะครับ อันนี้เป็นแบตขั้วจมสมัยก่อนๆเนี่ยจะใช้ในรถยุโรปนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยรถกระบะก็นิยมเอามาใช้กันนะครับ อันนี้จะใส่อยู่ใน Toyota revo แล้วก็ Isuzu D-Max รุ่นใหม่นะครับ อ่าแล้วพวกกระบะ Ford นะครับ อ่าขนาดของเจ้ารุ่นนี้ก็ความกว้าง สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็ความยาวแบต ยี่สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตรนะครับ ความสูงของแบตอยู่ที่ สิบเก้า เซนนะครับ รุ่นนี้ทำเฉพาะขั้ว L นะครับ ขั้ว L ก็คือบวกอยู่ข้างนี้ ลบจะอยู่ข้างนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาวัดค่าแบตลูกนี้กันนะครับ อันนี้เราก็จะใช้เครื่องวัดตัวเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดที่วัดค่าได้ตรงแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนใหญ่ปัจจุบันผมจะใช้เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ในการวัดค่าแบตเตอรี่แต่ละแต่ละลูกนะครับ อ่าพอเราคีบแล้ว ก็จะเห็นโวลต์ของแบตนะครับ อยู่ที่ สิบสองจุดหกสอง โวลต์นะครับ จากนั้นก็กดโอเค กด battery test กด Regular Flush กด ซี ซี เอ นะครับ อันนี้โรงงานแจ้งค่ามาก็คือ เจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ เราก็ตั้ง ตามโรงงานแจ้งว่า ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ เจ็ดร้อย จากนั้นก็กด test นะครับ จะเห็นว่าค่า ซี ดี เอ วัดออกมาได้ แปดร้อยสามสิบห้า ซี ดี เอ ซึ่งค่อนข้างสูงมากๆนะครับ สิบสองจุดหกสอง โวลต์ แล้วก็ สามจุดห้าเก้า มิลลิโอห์มนะครับ อันนี้ผลก็คือ Good Battery ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ดีนะครับ สำหรับแบตขั้วจม แอล เอ็น สาม ตัวนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับ FB รุ่น S Series S เจ็ดสิบห้า แอล เอ็น สาม หรือ ดิน เจ็ดสิบห้า นะครับ รุ่นนี้เป็นขั้ว L นะครับ สวัสดีครับ